สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกาศร่วมโปรเจกต์ ที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ วันที่สอง เดือนสองวันที่ยี่สิบสอง ที่ผมตั้งไว้ ก็ ถ้าให้ถามถึงเหตุผลก็มันถือค่อนข้างที่จะวาดยากครับ ผมคิดว่า น่าจะวาดเป็นแค่ตัวละครก็พอครับ ตัวละครดาบก็แค่นั้น วาดไปก่อนวาดไปเยอะๆในมือถือ ถึงมันจะวาดยากไปนิดนึง เพราะว่า ตามที่คุณเห็นเลยครับ ที่ว่าผมลบไปลบมาลบไปลบมา ลบแต่ลายแบบลายเส้นเดิมๆมันแบบมันขยายไม่ได้เพราะมันขยายน้อยๆปุ๊บลองไปวาดตรงนั้น ตรงนิ้วผมนะครับ มันค่อนข้างที่จะไปบังนะครับ เลยผมว่าจะเก็บเงินซื้อ ช่วงนี้ จะเก็บเงินซื้อ iPad ก่อนครับ ก็ สักอาทิตย์หนึ่งอาจจะลงหนึ่งถึงสองครั้งแล้วกัน ก็อาจจะมีเรื่องอะไรเจอบ้าง เรื่องอันที่ผมจะทำบ้าง ส่วนเนื้อเรื่อง ผมคิดว่า เนื้อเรื่องหลักผมจะยังไม่ลงแล้วกัน แต่ผมจะลองเขียนเป็นเนื้อเรื่องแบบ อันนี้ผมลองไปหาข้อมูลมาดูนะครับ แต่ว่าจะพูดยังไงผ่านๆตาได้ไหม ใช่ก็น่าจะผ่านๆได้ แบบผมลองไปดูเอ้ย มันมีพวกศิลปินที่แบบว่าพวกเขานั้น อืม ทำงานอยู่ในบริษัท อยู่ในเครือนี้ เครือนี้ เครือนี้ โอเค แล้วเขาวาดแต่งตัวแบบพวกตัวละครพวกนู้นพวกนี้มาให้บริษัทเขาใช้ โดยที่ว่าเขาไม่ได้จะไม่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมหรือมันยังไงกันแน่ แต่สุดท้ายถ้าเขาตายก็ ยังไงดีครับ คนอื่นเขาไม่รู้ไหมว่าคนนี้เขาเป็นคนวาด หรือบางคนก็เอาภาพของตัวเองที่วาดมาเอามาขาย โอเค อันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่พอสมควรว่าเป็นปัญหาของเรื่องเงินแน่นอน แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนานาที่ว่าศิลปินพวกนี้เขา จะพูดยังไง ไม่มีอะไรที่จะแบบ เขาอาจจะแบบไม่อยากจะเก็บนะ อ่า ผมคิดว่าจะทำแบบตัวละคร สามตัวหรือไม่ก็สี่ตัวที่แบบว่า เดี๋ยวผมจะเล่าแบบคร่าวๆก่อนนะครับ คือจะเอาไงดีนะ เอาลองไปสี่ตัวเดี๋ยวสี่สี่คนก่อนแล้วกัน อ่า คนแรก อ่ะ คนแรกลองให้นะครับ เป็นใครก็ได้สักคนหนึ่ง อ่ะ เป็นตัวแบบสำคัญ อ่า แล้วก็อีกคนนึงก็ อ่ะ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ทุกคนแบบมีความฝันอยากจะวาดภาพ อยากจะสร้างนู่นสร้างนี่โดยการแบบว่า เป็นแบบจิตรกรนักศิลปะนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายก็ลงเอยที่ว่า อยู่ในบริษัทนู้นบริษัทนี้ในการวาดภาพอะไรออกมาทำเป็นพวกเกมพวกการ์ตูน โดยที่ ค พวกคนที่อยู่ภายนอกนั้นไม่รู้อะไรเลย แบบว่าไม่รู้ว่าคนนี้เขาเป็นคนวาดคนนี้เขาเป็นคนปรับแต่งเสียงคนนี้เขาเป็นคนทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่งเพลงแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นแต่สุดท้ายพวกลิขสิทธิ์พวกนั้นก็จะเป็นของ <coughs> ในเครือบริษัทนั้นไปโดยที่ว่า คนที่วาดหรือแต่งเพลงหรืออะไรต่างๆที่อยู่ตรงนั้นเขาจะไม่สามารถบอกก็ได้เลยว่า พวกผมนี่แหละครับเป็นคนวาดกันมานู่นนี่นั่นกันมา แต่ว่าบริษัทเท่านั้นที่จะเป็นคนรู้นู่นนี่นั่นก็จะแบบว่าคล้ายกับ จะพูดยังไงเป็นสายสิญจน์หรือจะเป็นโซ่หรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วค่อยมาคิดดูอีกทีหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเหมือน เอ่อเงาน้อยๆจะพูดเงาน้อยๆเลยเหมือนเป็นเงาตัวคนก็ได้อะเงาแบบเงาใสๆตัวคนกำลังกอดไว้อยู่ แล้วก็แบบผูกรั้งผูกรั้งเอาไว้กับบริษัทนั้นเพื่อแบบว่าไม่ให้ไปต้องการเงินนะถ้าไม่มีเงินก็จะไม่รอดนะต้องตายนะต้องมีคนที่แบบว่า เอ่อ เดี๋ยวนะขอนิดขอคิดแป๊บนึง ก็แบบว่าคนในครอบครัวอ่าอาจจะมีแบบล้มตายแบบ เอ่ออาจจะเป็นแบบป่วยหรือยังไงก็ก็ค่อยคิดอีกทีนึงอันนี้เดี๋ยวผมจะลงแบบแบบช่วงๆแล้วกันเอาแบบว่าเขียนเขียนลงมา ตอนแรกผมคิดว่าจะแบบสเก็ตไปตามสเก็ตพาไปตามแต่ลองดูเฮ้อสภาพไม่เก่งเลยยิ่งเป็นในมือถือยิ่งในยิ่งในแบบ ยิ่งในพวกนั้นนะพวกกระดาษนะป๊าด ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆไม่เก่งสักนิดนึงอ่ะ คือในโทรศัพท์ยังพอว่าใช่ไหมแบบว่ามันยังกดย้อนกลับได้กดลบได้แต่ใน อันนี้ปุ๊บในกระดาษปุ๊บพอมันจะแบบลบ มันจะไปโดนตรงนี้ว่ะเฮ้ยมันจะเป็นรอยว่ะเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ในเรื่องคร่าวๆ โอเคก็ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ <laughs> ก็แค่จะมากประกาศว่าประกาศปิดโปรเจกต์นี้ไปก่อนชั่วคราวใช้คำว่าชั่วคราวครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกแน่นอนไม่ต้องห่วง กับคนที่รอดูหรือผมที่อยากจะดูผลงานตัวเองในอนาคต ผมต้องทำแน่ๆไม่ต้องห่วง ส่วนเรื่องการทรงการสอบอันนั้นก็ไม่ไปสนใจเลยอืม ไม่ได้ไปแล้วไปทำไมเสียเวลา ยังไงก็สอบไม่ผ่านอยู่แล้วอันนั้น ตรงนี้อยากให้ตัวเองช่วย ช่วยพยายามแบบพัฒนาตัวเองไปยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นพยายามคิดแต่งนู่นนี่นั่นพยายามลองดูสื่อต่างๆนานาแล้วลองแบบพิจารณาดูแล้วก็หาข้อมูลต่างๆนานาจากบนโลกใบนี้แล้วก็มาประดับปรับเปลี่ยน เปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเพราะทุกๆอย่างนั้นจะเป็นแบบว่า จะพูดยังไงดี อืม อันนี้ก็พูดถึงตัวเองแล้วคนดูด้วยนะ คือ ก่อนที่เราจะจินตนาการได้ใช่ไหมครับ เราจะแบบว่าเห็นสิ่งต่างๆนานาแบบเคยเห็นมาแล้วหรือยังไงต่างๆนานาอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้อาจจะฟังเสียงมาแล้วแบบว่าแต่งออกมาเลยในหัวหรือแบบว่า อืมจะพูดยังไงดี ทุกอย่างมันต้องได้เห็นได้นู่นได้นี่ ได้แบบว่า ใจแล้วแบบได้เต้น ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูอนิเมะด้วย ไม่ได้ไม่ได้ดูอนิเมะมาตั้งแต่นานละ เดี๋ยวว่าจะลองกลับไปดูสักหน่อย อย่างเช่นฟรีเรนภาคใหม่จะมาแล้ว ว้าว น่าสนุกจริงๆรีบอร์นก็น่าจะอีกนานอยู่พอสมควรวันพันแมนก็ยังไม่ได้ดูต่อแล้วเขาบอกว่าภาพแย่มากงั้นก็ของดแล้วกัน อนิเมะอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ดูเลย อันที่เข้ามาแรงเจอร์ส่วนใหญ่ผมก็แทบไม่ได้ดูนะ ผมอาจจะสุ่มๆแล้วเล่นๆมาบ้าง อย่างเช่นอนิเมะขยงขยะอะไรอย่างหนึ่งที่เขาพาผมก็ไม่เคยดูจริงๆอาจจะเห็นมันผ่านมาบ้าง แต่ถ้าไปดูปุ๊บมันอาจจะได้แบบว่าจินตนาการต่างๆนานามากมายแบบว่าประสบการณ์นะครับ มากมายยิ่งกว่าเดิม อ่า ผมอาจจะลองไปหาถามคนอื่นเขาดูเฮ้ยเขามีแนวคิดยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ไหมก็อาจจะลองมาปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆดูก็ อืมมันน่าจะเป็นประมาณนั้น คลิปทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ